มาเรื่องต่อไปดีกว่า มันติดแฮชแท็กอ่ะนิกกี้ก้อยอ่ะ
โอ้
นิกกี้ก้อยติดแฮชแท็กเลยอ่ะทวิตอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบระดับนิกกี้ก้อยจะไปติดแฮชแท็กอะไรในทวิตเตอร์มันมีอันนี้ไงอีเจ๊มอยเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะโพสต์ก่อนไง
เจ๊มอยโพส เขา
อยู่ดีๆอืม
เจ๊มอยโพสแบบแฮชแท็กนิกกี้ก้อยแล้วก็มีแบบว่าหน้าแบบมองบนใช่ไหมฮะนี่อันนี้
อืมอืม อืม ใช่ใช่ใช่
เจ๊มอย108แฮชแท็กอยู่ดีแฮชแท็กมาแบบเนี้ยนิกกี้ก้อยแล้วมองบนตอนนั้นผมเห็นผมก็เฮ้ยเจ๊มอยเอาแล้วเปิดอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็ นี่ไงพวกเราก็เลยไปส่องในทวิตกันไง
ใช่
วันหยุดเราก็ไปส่องในทวิตกันแบบสาระไง
ถูกต้อง
มันก็มีแบบอยู่ๆก็มีคนมาแฉเหมือนประมาณแบบนิกกี้กับก้อยเขาเลิกกันหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เพราะว่าในทวิตก็คือแฮชแท็กนิกกี้ก้อยก็คือมาเลยนะ
่ เพียบ ใช่มาเพียบเลยบางคนเขาสงสัยว่าเอ้ยโพสอะไรแปลกๆหรือเปล่านะฮะเพราะว่าอย่างคุณก้อยเนี่ยเขาโพสต์ภาพเป็นดอกไม้กับมะเขือเทศใช่ไหมฮะแล้วก็มีแคปชั่นนี่นะฮะ
อืม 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 อืม
by myself flower and tomato นี่
ไม่ตอนแรกฉันจะอ่านภาษาอังกฤษให้แล้วให้หล่อนแปลหล่อนอ่ะหล่อนพูดไปแล้วฉันก็ต้องแปลเหรอซื้อฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเองอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเอาอีกทีก็ได้
Buy myself flower and tomato
นี่โอ้ยสำเนียงคุณดีนะสำเนียงคุณดีนะ
<laughs> จบจากออกฟอร์ด
เวลาต่อไปถ้ามีอะไรภาษาอังกฤษผมจะให้ทางคุณเลยนะ
แกจะได้แปลเพราะฉันแปลไม่เป็น
อ๋อโอเค นะฮะแล้วคราวนี้คุณนิกกี้เห็นไหมฮะก็มาส่งอีโมจิเป็นรูปหัวใจเห็นไหมฮะ
อืม อืมอืม
นี่นะครับแล้วยังไม่จบนะฮะนิกกี้เขาโพสต์ story นะฮะเป็นเพลง
คิดถึงเธอถ้าใจจะขาด RS ป่ะ
นี่
RS ป่ะเพลงนี้อ่ะ
ISIS เพลงของพี่หลัง
อยากให้เธอกลับมาสักที
นี่
นะ
มันสื่ออะไรหรือเปล่าทำไมถึงโพสต์เพลงนี้เขามีปัญหาอะไรกัน
ใช่อยู่บ้าน นิกกี้โพสต์ story ไงอยู่บ้านน่าจะแบบว่า alone man alone alone boy อยู่คนเดียว
เนี่ย
ลำพัง
เอาเต็มจอมาให้ดูนะทีมงานฝั่งซ้ายเป็นที่นิกกี้โพสต์
เป็นนิกกี้
story เพลงคิดถึง
อืม เออ
ของพี่หลังร็อกเคสตรา
อืมอืม
นะเพลงของ RS เราเนี่ยแหละ
ใช่
ส่วนทางขวาฮะคุณก้อยนะฮะเขาโพสต์นะฮะ Say Something ความหมายในเพลงมันคืออะไรอ่ะคุณเปีย
พูดอะไรสักอย่างสิฉันกำลังจะหมดหวังในตัวเธอแล้วนะฮะขอโทษที่ฉันไม่เข้าใจเธอนะฮะเพลงเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้หรอกฉันแปล
เพลงนี้ เพลงนี้ โอ้โห เพลงไม่ได้ร้องอย่างนี้หรอกครับคุณแปลไปคนละเรื่องคนละเพลงอะไรครับเนี่ย
ฉันแปล ไม่ว่าจะเป็นแบบอ้าวทำไมหมาหอน
หมาหอนเลย
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนฉันจะตามเธอไปทุกที่พูดอะไรบ้างได้ไหมฉันกำลังจะหมดความอดทนกับเธอแล้วนะที่รัก
ความหมายเพลงนี้มันเหมือนมี
ความหมายมันลึกซึ้งไหม เหมือนมีอะไรไหมเหมือนมี
ปัญหานะ
something ไหม
คนหนึ่งก็พิมพ์ว่าคิดถึงแทบใจจะขาดอยากให้เธอกลับมาสักที
ถูกต้อง
ส่วนผู้หญิงโพสต์เพลงที่แบบฉัน
ฉันจะหมดความอดทนกับเธอแล้วนะพูดอะไรสักอย่างแซะ
คือมันเป็นแบบนี้
คริสติน่าอากิเลร่าน่าจะด่าฉันแล้วเธอร้องเพลงอะไรวะ
ร้องซะเสียหมดเลยนะฮะคราวนี้พี่พจน์อานนท์
นี่ประเด็นมันมาจากอานนท์นี่แหละ
พจน์อานนท์นะฮะเขาไปแซวนิกกี้นะครับว่าก้อยเนี่ยหนีออกจากบ้านเพราะว่านิกกี้เนี่ยไปเที่ยวแล้วกลับบ้านดึกใช่ไหมจนก้อยงอนแล้วก็หนีไปบ้านแม่หนีออกจากบ้านไป
อืม อืม อื
นะฮะแต่ว่าพี่พศเนี่ยเขาก็ออกมาฟันธงนี่ว่าเลิกไหมไม่เลิกนะ
เมื่อวานไง ไม่เลิกพี่พศออกมาพูดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกพี่พศกลัวแฟนคลับโจมตีดังนั้นการที่ใครจะเลิกกันเราอย่าพูดก่อน
เออ ใช่
พี่พศก็เลยเหมือนประมาณแบบไม่เลิกหรอกเมื่อวานนางไปไอ้นี่ไงอีเสือเพ่น
อ่า
บวงสรวงเสือเพ่นนั่นแหละของนางเองนางเป็นจุดประเด็นมาจากนั่นแหละแล้วเรานิกกี้เล่นกับนางด้วยไงนางก็เลยสนิทกันและรู้จักกัน
อืมอืม อืม อืม
นางก็เลยบอกว่าทั้งคู่ยังรักกันดีเป็นแฟนกันมันก็มีงอนกันบ้างเป็นธรรมดาอันนี้พี่พศออกตัวเพราะอะไรรู้ปะ
ธรรมดา อืม
กลัวโดนด่าฉันรู้นะอานนท์
อืม
<laughs>
ก็เลยออกมาบอกว่าไม่ได้เลิก
ใช่มีพี่ตุ๊กกี้ก็มา firm อีกไง
พี่ตุ๊กกี้มาเม้นด้วยนะฮะบอกว่าลูกชายของพี่ยังรักกันดีอยู่ค่ะแต่มันเป็นเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงลิ้นกับฟัน
พบกันทีไรเป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยว เพลงนี้อย่าร้องเพลงนี้อย่าร้องนะฮะแล้วก็น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดีเสือกับสิงห์มาเจอกันสู้กันทุกที
ไม่ได้ พี่ตุ๊กกี้ร้องเพลงให้ฟังละ
อันนี้ผมไม่ได้ร้องนะผมแค่อ่านเนื้อนะฮะแฮชแท็กแค่งอน3วันดี4วันฮา5วันด่าค่ะนี่
แม่มา confirm แต่
สุดารัตน์บุตรพรหม
จะบอกให้ทุกคน
อะไร
พี่ตุ๊กกี้รู้ดีสุด
ว่านิกกี้ก้อย
สนิทกับทั้งคู่
เขาเล่นในนี้ด้วยกันไงรายการเขาว่า ทางช่องนึงอ่ะ
นั่นแหละเขาสนิทกับทั้งคู่เลยแล้วแม่รู้ดีสุดฉันรู้นะ
คุณพูดใครอ่ะ คุณพูดใครฮะ
เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยฉันผิดกล้องฉันบอกว่าทุกคนพี่ตุ๊กกี้รู้ดีสุด
อ๋อ ใช่
มีอะไรไปถามพี่ตุ๊กกี้เลยอะ
ผมว่าพี่ตุ๊กกี้ต้องรู้ดีเพราะเขาทำงานด้วยกันกับนิกกี้กับก้อย
ถูก ไม่ได้เกี่ยวกับความเจ้าชู้ของนิกกี้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่แบบใครไปอะไรยังไงตอนนี้คือเขามีปัญหากันจริงอะ
อืม อืม มีจริง
มีปัญหากันจริงแต่เรื่องเลิกไม่เลิกไม่
อืม
confirm ปล่อยให้เขาอยากให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองเพราะบางเรื่องทั้งคู่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะพูด
อืม
แฟนคลับก็
รอดู
จะบอกต้องรอดูอ่ะเพราะว่าแต่ไม่ว่าใดๆก็ตามแต่อย่างที่บอกเหมือนที่พี่ตุ๊กกี้เคยพูดของเขาเองนั่นแหละว่าแบบเขาเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่
อืม อืม
ใช่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ปัญหาของทั้งคู่อ่ะอาจจะเป็นเรื่อง
ใช่
แกเข้าใจคำว่าแบบตอนแรกเรารักกันรักเอยรักอะไรอย่างนี้ไหมแล้ววันหนึ่งอ่ะพอมันโด่งดังกันทั้งคู่นิกกี้ก็ดังก้อยก็ดังมันก็จะเริ่มมีงานถาโถม
อืม อืม อืม
พอมีงานถาโถมปุ๊บ ช่วงเวลาที่แบบจะต้องมางุ้งงิ้งซุกงิ้งกุ๊ปิ๊กันอะกุ๊ปิ๊ว่ะ
ก็มีน้อยลง
<laughs> มันก็จะมี
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมันก็จะมีน้อยลง
อืม อืม
แต่ละคนก็จะไปโฟกัสหูเงินกำลังมาอุ้ยทำงานอันนี้เอาเงินเอาเงินเอาเงินเอาทำงานนี้เอาเงินเอาเงินช่วงกอบโกยมันก็เลยเหมือนประมาณแบบเอ๊ะทำไมช่วงเวลานี้เราไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้อะไรกันเลย
ใช่ ช่วงกอบโกย อืม
มีปัญหาประมาณนี้แหละและอาจจะเป็นช่วงที่แบบ น่าจะงอนงอกันอยู่อะงอนงอกันอยู่ไม่
อืม
น่าจะเลิกถ้าเลิกหรือไม่เลิกก็ให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า
อืมอืมอืม
แค่นั้น
เอาเป็นว่าเราก็นำเสนอได้แต่ว่าเราก็ฟันธงไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อยากเรื่องการเลิกหรือไม่เลิกอยากให้เจ้าตัวออกมาพูดเองแต่เราก็จะพูดให้ทุกคนรู้แค่ว่าอ๋อที่คุณสงสัยว่าเขามีปัญหากันนู่นนี่นั่นมันจริงหรือเปล่าก็มีลิ้นกับฟันอย่างที่พี่ตุ๊กกี้บอกลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่อ่ะ
อืม ใช่ มันก็ต้องมีบ้าง
มันก็ต้องมีบ้างแต่
อืม
เราก็จะเหมือนประมาณอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปคิดว่านิกกี้เจ้าชู้หรือแบบเขาทิ้งกันไปมือที่สามอย่าเพิ่งคิดไปไกล
อืม
เอาเป็นว่ามีปัญหากันเพราะเรื่องงานอีกคนหนึ่งกำลังจะโฟกัสเรื่องงานฉันกำลังดังฉันกำลังจะโด่งจะดัง
อืม
จะไม่หันหลังกลับไปอ่ะเธอเข้าใจ feel เพลงนี้ไหม
เข้าใจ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 
นั่นแหละ
คุณนี่เป็นคนชอบร้องเพลงเหมือนกันนะ
ชอบร้องเพลง
<laughs> ดึงไปเพลงตลอดเลย
เฮีย อยากจะให้เฮียพาเข้าไปอาสยองสักหน่อย
อ๋ออาสยามของเขาอาสยามของคุณอาสยอง
อาสยาม อาสยอง
ครับผมนะฮะอ่ะ
ประมาณนั้น
รอดูกันต่อไปนะฮะสำหรับนิกกี้ก้อยโอ้โหแต่ว่าติดแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเลยอ่ะติดทวิตเตอร์เลยอ่ะ
แฟนคลับก็คงจะเหมือนประมาณแบบเอ้าอีเปียกับอีจ๊อบออกมาพูดกันแบบนี้ให้หวั่นไหวอีกแล้วพี่พศกับพี่ตุ๊กกี้อุตส่าห์มาพูดให้แบบรู้สึกอุ่นใจไม่เราก็มองเป็นกลางว่าแบบเราก็ทำใจไว้ก่อนว่าแบบเขาก็อย่างที่คุณสืบกันมานั่นแหละว่ามันเขาก็มีปัญหากันจริงๆแต่เขาก็อาจจะงอนงอกันอยู่นี่ไงงอนงอกันอยู่คุณก็จะต้องลุ้นว่าขอให้กลับมาดีกันขอให้กลับมาดีกันนะ
อืม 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 เออตกลงจะง้อกันได้สำเร็จหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อะไรประมาณนั้น
อืมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวของนิกกี้ก้อยนะฮะที่นำมาฝากกันนะ